อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมาพูดเรื่องเอ่อ ตัว ชุดเฟืองนะครับชุดเฟือง ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับอันนี้พูดมาพูดถึงเรื่องชุดเฟืองที่ไม่ได้ใช้แล้วผมได้ถอดออกมาหมดแล้ว นะครับ ผมได้ถอดออกมาหมดแล้วนะครับถอดออกมาหมด นะครับเพื่อไม่ได้ใช้นะครับเพื่อไม่ได้ใช้นะครับใครอยากใช้ก็ใช้ไปนะครับ แต่ผมส่วนใหญ่ จะถอด ออกนะครับแล้วก็มาแปลงแวคคัมนะครับเต็มระบบนะครับ แปลงแวคคัมก็จะทำแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะทำแบบนี้ จะมีรูเจาะรู ไว้สองรูนะครับ อากาศ ภายนอกนะครับอากาศภายนอก ตรงลิ้นปีกบีเซียนะครับแล้วอากาศภายในดูดเข้าก็ดูดออกนะครับแวคคัมจะห้อย ตรงนี้สองตัวนะครับ แวคคัมจะห้อยตรงนี้สองตัวนะครับผมจะทำไว้แบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีสามตัวก็แยกไว้ตรงนี้ สองตัวนะครับ หรือว่าจะสามตัวก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ผมจะทำไว้อย่างนี้นะครับแวคคัมเต็มระบบ นะครับ แวคคัมเต็มระบบแล้วตอนเช้า แล้วเป็นยังไงตอนเช้าแล้วต้องสตาร์ทติดง่ายนะครับต้องสตาร์ทติดง่าย จะมีตัว วาล์ว ไขขี้ผึ้ง นะครับ ไม่รู้จะมองเห็นไหมนะครับ ตัววาล์วไขขี้ผึ้งเห็นไหมครับ ที่อยู่ด้านใน นี่ครับที่เป็นสปริง มีสปริงแล้วก็จะมีตัวดำๆอยู่ข้างใน นะครับ เนี่ยข้างใน แล้วก็จะมีตัวดำๆเพื่อให้ เพื่อให้ตั้งได้นะครับ ตั้ง ให้สปริงเนี้ย ให้ตัวเนี้ยสีดำเนี้ยให้มันออกมานะครับ ให้มันออกมา แล้วก็เวลาเราใช้มือดันตัว สปริงหรือตัวสีดำๆเนี่ยต้องให้มีความยืดหยุ่นได้นะครับอากาศจะได้ออก นะครับอากาศออกนะครับตัววาล์วไขขี้ผึ้ง ตัวเนี้ย มันจะใช้น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนน้ำร้อนเนี้ย ดันเพื่อปิดรูอากาศนะครับเพื่อปิดรูอากาศนะครับ น้ำร้อน น้ำร้อนจะวิ่งเข้าเพื่อปิดรูอากาศนะครับเราก็จะมาตั้งตรงนี้ได้นะครับวอร์มมากวอร์มน้อยนะครับแต่จริงๆแล้วมันตั้งได้ไม่เยอะหรอกครับก็ตั้งได้พอสมเหตุสมควรนะครับถ้าตั้งเกินไปเวลาเราง้างเนี้ยมันจะติดนะครับง้างเนี้ย เนี่ย มันจะติดนะครับ แต่อันเนี้ยผมตั้งไว้พอดีนะครับ นี่แหละส่วนใหญ่จะตั้งได้ครับส่วนใหญ่จะตั้งได้บางคันก็ตั้งไม่ได้บางคันก็ สกัดทิ้งนะครับ ใช้คำว่าสกัดทิ้งเลยนะครับ ตัวสีดำเนี่ย สกัดออกไปเลยนะครับ สกัดออกให้หักไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่มันปรับไม่ได้นะครับ ติดนะครับ ติด ผมเคยลองมาหลายตัวแล้วติด แล้วก็ไปจ้างเขากึ่งนะครับ กึ่งเฟืองทองเหลืองนะครับ ให้เป็นเฟืองทองเหลือง เนี่ยผมจ้างเขามา จ้างเขากึ่งเนี่ย เนี่ยครับ สี่ตัวห้าตัวเนี่ยพันกว่าบาทนะครับ ห้าตัวเนี่ย เนี่ยต้องไปจ้างเขากึ่ง เพื่อให้มันปรับจูนได้นะครับ เพื่อให้ปรับจูนออกมาได้นะครับ ตัวเนี้ยปรับจูนออกมาได้เพื่อให้สปริงมันยืดหยุ่นอย่างเงี้ย แล้วก็จะให้มันมันมีรูรูอากาศ รูเนี้ยรูสีดำเนี้ยครับ มีรูอากาศนะครับ มีรูอากาศ มีรูอากาศนะครับ ถ้าเราปิดตาน้ำไปนะครับ ปิดตาน้ำไปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ มันก็จะมีรูอากาศ ฝั่งนี้กับรูนี้ รู รูข้างในนี้นะครับ จะมีรูอากาศนะครับ เราก็ปรับจูนนะครับ แล้วก็ตอนเช้าสตาร์ทติดง่ายติดยากก็อยู่ที่ตัวนี้นะครับ อยู่ที่เราทำเองนะครับ อยู่ที่เราทำลูกค้าหลายๆคนที่รอบเดินเบาเสีย รอบเดินเบาค้าง ก็มีวิธีแก้นะครับ อย่างที่ผมทำไปหลายๆคันนะครับ ผมพยายามอธิบายหลายๆคันนะครับ ก็ชุดเฟืองเดินเบา ถ้าใครมีปัญหา ก็มาแปลงแวคคัมนะครับ ใช้กันยาวๆ แวคคัมผมจะใช้อยู่ตัว สองตัว มีแอร์ มีเกียร์นะครับ เกียร์ออโต้ ผมจะใช้อยู่ สองตัว เกียร์ธรรมดาก็ใช้ สองตัว หมุนพวงมาลัยชดเชย เปิดแอร์ชดเชยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น เอ่อ ระบบเครื่องยนต์ว่าเดินเบาได้สมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ ถ้ารถถอดชุดเฟืองออกไปแล้วเนี่ย รถมันยังเดินเบาไม่ได้อะไรไม่ได้ เราก็ต้องมานั่งไล่นะครับ นั่งไล่ ตั้งแต่แรงดันหัวฉีด ปั๊มติ๊กนะครับ regulate ตั้งวาล์วนะครับ ก็ตั้งวาล์ววัดกำลังอัดนะครับ อันไหนที่เดินเบาไม่ได้ ถ้าหนักสุดก็จะเป็นกล่องนะครับ กล่องเสียอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็น Air โฟร์ ก็ Air โฟร์ เสียก็เคยเจอนะครับ ไฟ Engine Show เดินเบาไม่ได้ จ่ายน้ำมันหนา จ่ายน้ำมันท่วม มันก็จะเดินเบาไม่ได้นะครับ ก็หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ชุดเฟืองรอบเดินเบา ผมตัดระบบทิ้งไปเลยนะครับ ก็จะมาใช้แวคคัมคุม เวลาตอนเครื่องเย็นนะครับ ก็จะเปิดนะครับ ก็จะเปิดให้เวลาน้ำร้อนมันก็จะดันนะครับ น้ำร้อนก็จะดันสปริงตัวเนี้ยนะครับ น้ำร้อนมันก็จะดันสปริงนะครับ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็พยายามรีวิวไว้ให้ลูกค้าได้ดูให้เข้าใจนะครับ ลึกๆนะครับ ก็ดูพยายามดูคลิปผมไว้เยอะๆนะครับ เวลาสตาร์ทตอนเช้าตอนเครื่องเย็นนะครับ ผมพยายามรีวิวไว้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจเวลามาทำรถหนึ่งคันลูกเออช่างเขาก็ต้องมีเวลามีวิเคราะห์งานนะครับ กว่าจะจบแต่ละคันนะครับ ใช้ประสบการณ์ นะครับ ผมเคยเจอลูกค้าหลายๆคันก็นี่แหละครับ แวคคัมต้องมีทุกคัน นะครับ ต้องอย่างมากก็ต้องชดเชยแอร์ละนี่แหละคันนึง นะครับ อย่างมากก็ต้องมีละชดเชยแอร์นะครับ ทุกคันนะครับ พอรอบเดินเบาบางทีก็คอมแอร์หนัก หนักเกินไปนะครับกระชากหัวทิ่มหัวตำนะครับ ก็ต้องมาพึ่ง vacuum นะครับ ไม่พ้น vacuum นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจแปลงระบบให้มันจบๆกันไปเลยนะครับ ก็ใช้ดีนะครับ ใช้ดีไม่ต้องกลัวนะครับ ตอนเช้าตอนเครื่องเย็น ก็ใช้วาล์วไขขี้ผึ้งเนี้ยขนาด ร้อนมันก็จะปิดนะครับ น้ำเย็นมันก็จะเปิดอากาศให้ ตอนเช้าก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ ตอนพูดง่ายๆว่าน้ำเย็นเมื่อไหร่ อากาศก็จะเปิดให้นะครับ อากาศก็จะเปิดให้ น้ำร้อนก็จะปิดให้นะครับ ก็ สู่รอบปกติที่เราตั้งไว้ร้อนๆนะครับ ก็ผมพยายามทำคลิปวิดีโอไว้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมอยากให้มาดูให้มาดูลึกๆ จริงๆแล้วผมอยากให้มาดูลึกๆนะครับว่า ทำรอบเดินเบาหนึ่งคันเนี่ย เขาต้องใช้เวลานะครับ ใช้เวลาใช้ประสบการณ์นะครับ กว่าจะ ทำขนาดนี้ได้นะครับ กว่าจะทำขนาดนี้ได้ กว่าจะเดินเบาได้ กว่าจะเปิดแอร์ได้ กว่าจะหมุนพวงมาลัยชดเชย นะครับ ก็ฝากกันเอาไว้นะครับทำรอบเดินเบาจบแล้ว ถ้าเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์ก็ต้องมานั่งไล่ทำเครื่องยนต์ อีกนะครับ โอเคครับคันนู้นก็เหมือนกันเสร็จแล้ว คันนู้นก็เสร็จแล้วนะครับ ก็แปลงระบบแวคคัมไป ผมเคย ลงคลิปวิดีโอไว้ให้ดูละสีคันสีแดงนะครับ ตอนเช้าสตาร์ทเป็นยังไงนะครับ ตอนเช้าสตาร์ทเป็นยังไง ตอนเปิดแอร์เป็นยังไง หมุนพวงมาลัยเป็นยังไงนะครับ ก็ลอง ไปดูกัน วิดีโอนะครับ ผมรีวิวไว้หมดแล้วนะครับผม